พอดีในปีหน้าเนี่ย
ครับ
มันจะเกี่ยวกับเรื่องดาวนพเคราะห์
ครับ
ดาวนพเคราะห์เนี่ยท่านก็เลยคิดว่าสร้างเป็นพระราหูพระราหู
ครับ
พระราหู
พระราหูจริงๆอาจารย์พอทราบประวัติไหมอาจารย์คือใครครับ
คือพระอะไรอลินทราหูอะไรเนี่ย
อสุรินทราหู
ครับท่านจริงๆแล้วท่านเป็น ผมก็รู้เพลงคร่าวๆนะครับ
ครับ
คือจะรู้มากนี่ก็ต้องหลวงพ่อช้างแล้ว
เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมหาจังหวะเข้าไปไลฟ์สดแล้วผมเข้าไปถามกับหลวงพ่อช้างสักทีหนึ่งนะครับให้แกเล่าเลย
ใช่ใช่ใช่ ก็คือเป็นจริงๆแล้วท่านก็เป็น ถือว่าเป็น
อาจารย์
อาจารย์ของพระท้าวเวสสุวรรณอีกทีหนึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณก็ผมเห็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยโดยมากด้านหน้าเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเป็นพระราหู
ครับ เป็นของคู่กัน
ครับก็เป็นคู่กันเหมือนกับลูกศิษย์ยกย่องพระอาจารย์ด้วยนะครับก็
คู่กัน ครับกัน
อาจารย์และอย่างเหรียญพระราหูเนี่ยผมถามสักนิดอาจารย์
ครับ
หลวงพ่อช้างจะทำอีกไหมในครั้งหน้า
คือท่านบอกว่าท่านจะทำเป็นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ครั้งสุดท้ายถ้าเป็นเหรียญราหู
ครับจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยที่แรกเลยเนี่ย
ครับ ฮะ
เราลองทำบล็อกออกมาดูก่อน
ครับ
แล้วคือบางทีงานบางอย่างเนี่ยเราต้องทำมา
ครับ
อย่างท่านถ้าทุกท่านเห็นก็คือเป็นบล็อกที่มีหู
ครับ
แล้วไม่มีอักขระเลยข้างด้านหน้า
ครับครับ
อันนั้นเป็นบล็อกที่เราทดลองทำกันขึ้นมา
ครับผม
จริงๆแล้วมันเป็นเหรียญที่ย่อมนิดนึง
ครับ
ตอนหลังเนี่ยหลวงพ่อช้างก็ดูว่าเราต้องใส่ท่านก็บอกว่าต้องใส่ยัน
ครับ
ท่านก็เลยเขียนยันลงไปอีกก็จะเป็นใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับผม
ครับ
อาจารย์ผมสังเกตว่าไอ้เหรียญที่อาจารย์ลงเนี่ยมันมีสองอย่างมันมีทั้งแบบมีหูและไม่มีหู
คืออย่างนี้นะครับเหรียญที่เราเนี่ย
มันต่างกันยังไงครับอาจารย์ ครับ
จะมีด้วยกัน3ไซส์
สามไซส์
3ไซส์
กับ
ไซส์ที่เป็นรุ่นโชค
ครับ
เป็นไซส์เอกของเราเนี่ย
ครับผม
ก็คือมีหูแล้วก็มีอักขระ
ครับผม
ไซส์ที่2มีหูแต่ไม่มีอักขระ
ครับ
เขาเรียกว่าพิมพ์เล็ก
ครับ
ส่วนพิมพ์จิ๋วเลยเนี่ยนะครับไม่มีหูและไม่มีอักขระ
ครับ ครับ ไม่มีหูไม่มีอะไรละแต่ด้านหลังเป็นหลังเรียบ
เป็นพิมพ์จิ๋ว เป็นหลังเรียบ
ก็คือหลังเรียบนี่มีรอยจานไหมอาจารย์
ต้องมีจานครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเป็นพิมพ์จิ๋วเนี่ยเป็นลายมือหลวงพ่อช้างทุกเหรียญ
หลวงพ่อช้างทุกเหรียญ
โอ้โหคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับจริงๆการทำงานชุดนี้นะการที่เราทำพระรุ่นโชคชุดนี้
ครับอาจารย์
จริงๆหลวงพ่อช้างเนี่ยก็คิดว่า จังหวะว่าท่านเนี่ยไม่ต้องการที่จะ อะไรเงินมากมายเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยท่านจึงให้ผมบอกให้คอนเซ็ปต์มาว่า
ครับ ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ในการจัดพระรุ่นโชคเนี่ย
ครับ
จากเดิมเนี่ยจริงๆผมบอกนะครับรายการครั้งแรกที่ออกรุ่นโชคเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีเหรียญทองคำในรุ่นโชคเนี่ยแค่4เหรียญ
ครับ
แต่พอหลวงพ่อบอกแบบนี้เราเติมเป็น 7เหรียญเพราะฉะนั้น
7 เหรียญเลย 7 เหรียญโดยที่พระมีแค่500 ลัง
500ลัง
โอ้โห
7 เหรียญ
เด่นน่าลุ้นนะน่าลุ้นนะ
7 เหรียญเนี่ยนะครับ
ครับ
เรายังชุด A ทุกลังเนี่ยมีแน่นอนคือได้กากหน้ากากทองคำ
ครับ ครับ อาจารย์แล้วเขามีคนก็ถามผมมาพี่โมดอย่างเนี้ยไอ้มาตรฐานวัดจุกเฌอยังเอามาใช้อยู่ไหมเรื่องการการันตีเกรดแต่ละเกรด
โอ้ยการันตีเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ก็คือสบายใจได้
สบายใจได้
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราเพิ่มเติมงานใหม่เข้ามาคืออะไรครับ
ครับอาจารย์
หน้ากากทองคำเต็มพื้น
ยังไงอาจารย์
คือปกติหน้ากากทองคำเนี่ยจะมีเฉพาะองค์พระใช่ไหมครับ
ครับ
บางทีเราก็ทำแค่ขอบ
ครับ
แต่คราวนี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้ากากทองคำทั้งหมดเลย
อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมอาจารย์ก็คือถ้าหันหน้าเหรียญเนี่ยถ้าเป็นหน้ากากทองคำคือทองคำทั้งหมดเลยแปะไปทั้งอันเลยแต่คือด้านหลังก็เป็นอีกเนื้อหนึ่ง
ทองคำทั้งหมดเลย แปะไปเลย เป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงิน
เป็นก็จะมีเนื้อเงินเนื้อเงินธรรมดากับเนื้อเงินชุบซาติน
โอ้แล้วอย่างนี้อาจารย์แล้วตัวหน้ากากทองแบบไม่เต็มมีด้วยไหมยังก็คือเพิ่มไปอีกเวอร์ชันหนึ่ง
มีครับ เพิ่มเป็นเวอร์ชันหนึ่ง
ก็คือเป็นหน้ากากเต็มองค์เต็มหน้าเหรียญโอ้โห
เต็มองค์ ครับเท่านั้นเอง
นะครับสุดยอดเลย
ครับแต่ทีเนี้ย ที่เป็นพิเศษคราวเนี้ยที่เรา
ครับอาจารย์
เอาใจศิษยานุศิษย์นะครับ
ครับ
เหรียญแถมยกลัง
เหรียญแถมยกลัง
คือเหรียญแถมยกลังเนี่ยปกติเนี่ย
ครับ
ทั้งที่อื่นเนี่ยเขาทำเนี่ยเราก็คือแถมเหรียญเงินแถมเหรียญอะไรธรรมดา
ครับ ครับ
แต่คราวที่แล้วเนี่ยเราทดสอบโดยการทำเหรียญแถมยกลังแบบลุ้นโชค
ครับ
ใช่ไหมครับที่เราทำไปเนี่ย 92 รายการ
ครับ
รู้สึกว่าการตอบรับจากลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยดีมาก
ก็เอาตรงๆนะอาจารย์
ครับ
เหรียญแถมยกลังเนี่ยต่อลุ้นเนี่ยแพงกว่าเหรียญลุ้นธรรมดา 5 เท่า
รู้ธรรมดา
6 เท่า
คือเหรียญหนึ่งเนี่ย 5-6 พัน
ครับ ครับ 5-6 พันครับ
ต่ำ แต่คราวเนี้ย ผมบอกได้เลยเหรียญแถมยกลังเนี่ย
ครับอาจารย์
เราทำเป็นเหรียญจิ๋ว
จิ๋ว
มีทองคำ 4 เหรียญ
แล้วก็ไอ้จิ๋วที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือจิ๋วที่มีรอยจารหลวงพ่อช้างทุกเหรียญถูกต้องไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเหรียญแถมยกลังคือคุณได้รอยจารหลวงพ่อช้าง
ครับ
นะครับ
คือเหรียญจิ๋วเนี่ยเรา500 ลังแต่เราสร้าง
ครับ
500 กับ 2 เหรียญ
502 เหรียญ
อีก2 เหรียญเนี่ย
ครับ
เราจะมาแจกในไลฟ์สด
โอ้โห
จับแจกเลย
ครับโอ้ดีดีอาจารย์
แล้วอาจจะต้องมีถึงดีไม่ดีเนี่ยอีกหลายเหรียญด้วย
ครับ
ผมพยายามจะหาเสาะเข้ามา
ครับ
เพื่อให้พูดง่ายๆว่าหลังจากที่พระออกแล้วเนี่ยการไลฟ์สดของเราเนี่ย
ครับ
ยังมีเหรียญแถมยกลังไลฟ์สดแจกอีก
ก็คือมันยิ่งเข้มข้นขึ้นอีก
เข้มข้นขึ้นอีก
โอ้อาจารย์อย่างนี้คุยกันรู้เรื่องไหม
คือจุกกระเชอเนี่ย
ครับ
จะเปิดให้จองสาธารณะออนไลน์วันที่
15ครับ
15นะครับ
15ถ้าจำเดี๋ยวจำเวลาไม่ชัวร์เวลากี่โมงเช่น